สวัสดีครับทุกคนและนี่คือนุชา Happy Nucha นะครับวันนี้นุชาก็จะมาอัดคลิปเฉพาะกิจก็มี inbox มาหลายสิบคำถามเลยใน 2-3 วันก่อน ที่ผ่านมาก็ จะมีคำถามในประเภทที่แบบสงสัยว่าสิวเนี่ยหายจริงหรือเปล่าหรือว่าดีขึ้นได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ อีกแนวหนึ่งก็จะมีแบบว่าท้อมากในการรักษาสิวยังไม่รู้เลยว่าสิวของตัวเองเนี่ยจะหายไปเมื่อไหร่วันนี้นุชาพี่ก็บอกหรือว่า <laughs> แทนตัวเองว่าพี่เนาะหรือว่านุชาเนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนว่ามันสามารถหายได้แล้วก็รักษาให้ ดีขึ้นได้อย่างตัวนุชาเองเนี่ยที่นุชาได้มาเปิดเพจหรือว่าเขียนบล็อกหรือว่าพูดเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยเพื่อที่อยากจะให้ทุกคนได้มีกำลังใจในการรักษาสิวของตนเองให้หายได้แล้วก็สามารถมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตในตอนที่เป็นสิวเนี่ยอย่างมีความสุขได้ เรื่องราวหรือว่าบล็อกบทความต่างๆเนี่ย ที่นุชาได้อัปโหลดหรือว่า เป็นคลิปหรือว่าบล็อกหรือว่าบทความต่างๆที่อัปโหลดไปในทาง Facebook Fanpage Blogger ทุกคนก็สามารถ อ่านเรื่องราวเนี่ยซ้ำๆได้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีกำลังใจในการ สู้ต่อหรือว่ารักษาจนหายได้มีน้องๆหลายคนเลยเหมือนกันที่แบบเป็นนับพันคนเลยที่มาปรึกษาแล้วก็หายได้ทุกคนมีตัวตนจริงแล้วสามารถไปดูรีวิวได้ที่ทางอะไรนะ Facebook ก็ได้ที่ในส่วนของรูปภาพรีวิวที่นุชาเคยลงไปเยอะมากแล้วก็ในส่วนของอะไรนะ บล็อกเกอร์ที่นุชาได้เคยรีวิวไปหลายๆครั้งก็อยากจะบอกว่ามันอาจจะยากในช่วงแรกที่แบบว่าสิวของเราเนี่ยมันถ้าสมมติว่าใครเป็นสิวอุดตันมันเกิดการประทุออกมา มันยากเพราะว่าเราทำใจไม่ได้แล้วก็คนอื่นมองเราแย่ใช่ไหมแต่นุชาเชื่อมั่นว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ดีที่สุดด้วยอย่างตัวนุชาเองก็ผ่านมันได้ด้วยเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเยอะกว่าทุกๆคนเลยทุกคน ที่ดูคลิปในขณะนี้อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยท้อมากเสียใจมากที่ตัวเองเกิด เหตุการณ์ขึ้นแบบนี้ทำไมเกิดขึ้นกับฉัน พี่หรือว่านุชาเนี่ยกล้าบอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งเราไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอ ทำให้เจอเพื่อนที่ดีได้เจอความรักดีๆได้รักกับครอบครัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ซาบซึ้งในความรักของพ่อแม่อย่างสมมติว่ามันจะมีหลายเคสเหมือนกันที่แบบว่าแฟนขอเลิกเพราะเป็นสิวอะไรเงี้ยพี่ก็แนะนำไปว่าถ้าสมมติเขาขอเลิกเพราะเป็นสิวเนี่ยปล่อยเขาไปเลยลูกแล้วก็ไปคบกับคนที่แบบว่าเขารักเราจริงๆถ้าสมมติเราสิวหายแล้วเราก็ไปคบคนที่ดีกว่ามันคุ้มกว่าเยอะเลย ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็มาให้กำลังใจแบบ ทันด่วนแบบ ด่วนๆโอเคเดี๋ยวก็มาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันวันนี้นุชาก็ขอตัวลาไปก่อนก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็สิวหายแล้วก็มาติดตามโปรเจกต์ที่นุชาจะอัปโหลดในแฟนเพจนี้ เดี๋ยวมาเจอกันแน่เดี๋ยวฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ก็ได้วันนี้นุชาขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย